ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับคืออาการของโรคครูซอนนะครับนั่นก็คืออาการผิดปกติทางพันธุกรรมของกะโหลกของศีรษะเด็กเนี่ยมันปิดเชื่อมกันชิดเกินไปหรือว่าเร็วเกินไปตั้งแต่ยังเด็กนั่นเองนะครับมันจึงส่งผลทำให้ทั้งจมูกตาแล้วก็ขากรรไกรเนี่ยมันผิดปกตินั่นเองนะโดยที่น้องคนนี้นะครับตอนแรกเนี่ยเกิดมาคือเป็นตามภาพด้านบนเลยก็คือลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคนที่เป็นกลุ่มโรคครูซอนนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นรูปนี้เนาะรูปนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่มีการผ่าตัดนู่นนี่นั่นศัลยกรรมนะครับเพื่อที่จะทำให้หน้าตาเนี่ยกลับมาเป็นปกติเหมือนกับเด็กทั่วไปก็คือภาพนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความสำเร็จของทางการแพทย์นะครับที่มีการรักษาที่จากเด็กรูปด้านบนเนี่ยโอ้โหคือสภาพเนี่ยน้องน่าสงสารมากเลยเนาะกลับกลายไปเป็นรูปด้านล่างนี้ที่น้องเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับก็ถือว่าชื่นชมคุณหมอมากๆเลยนะครับแล้วก็โรคครูซอนนี้เนี่ยเป็นโรคที่หายากมากๆแต่ในทุกๆวันนี้ก็ยังมีให้พบเห็นกันอยู่ได้นะครับใครที่คิดเห็นยังไงเนี่ยก็มาร่วมกันพูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มหัวใจข้างบนนี้นะครับและที่สำคัญเนี่ยกดปุ่มติดตามไว้กันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เดมอนลงคลิป EP ใหม่แบบนี้นะครับ